ทุกคนวันนี้เรามาทำประทีปโคมไฟเพื่อถวายเป็นพุทธบูชากันค่ะ เพราะว่าอานิสงส์ของการถวายประทีปโคมไฟเนี่ยไม่มีประมาณเลยนะ หนึ่ง ย่อมเป็นผู้รู้คุณของพระรัตนตรัย มีศรัทธามั่นคง สอง เป็นผู้มีความเคารพ มีสัมมาคารวะ สาม เป็นผู้มีดวงตาสดใสสวยงามมองได้ไกล สี่ ทำให้เป็นผู้มีทิพยจักขุ
อันนี้คือไปไอจี
ห้า มีผิวพรรณผ่องใส มีจิตใจสดชื่น เบิกบาน หก มีรัศมีกายสว่างไสว มีสติสัมปชัญญะไม่ประมาทในชีวิต เจ็ด ทำให้มีปัญญาเฉลียวฉลาด มีปฏิภาณว่องไว แตกฉานในสรรพวิชาทั้งทางโลกและทางธรรม แปด ย่อมไม่ไปเกิดในทุกขติ เก้า ย่อมได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่าย เป็นยังไงบ้างคะ สวยงามมากไหมคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ